การขยาย ของนิพพาน ทำบุญบารมี30 ทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโร ที่กว้างขวางมากขึ้น เข้าถึงธรรม ที่ ไม่ใช่บารมี30 ทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโรมากขึ้น วิกฤตที่เกิดจากธรรมทั้งหลายนั้น จึงปรากฏ มากขึ้น เป็นช่วงที่ ธรรมที่สร้างวิกฤต เปลี่ยนมาเป็น หน่วยใหม่ๆบารมี30 ทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโร ถูกดึงดูดบ่อเกิด จากบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆ บารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพิ่มขึ้นเรื่อยๆวิกฤตทั้งหลายจึงเป็นโอกาสที่ดี ที่ บารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้น อย่างต่อเนื่อง สภาวะที่ยังไม่ ถึง ยุติธรรม จึงเป็นสภาวะที่เป็นโอกาสของ ทุกธรรม ที่สร้างที่สุดแห่งธรรมของตนเอง นิพพานทำบุญบารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ใช้ โอกาสนี้ เพื่อสร้างที่สุด แห่งธรรม ของตนเองเพื่อ รักษาดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทุกหน่วยบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้มีตัวตนเที่ยงแท้ ไม่เสื่อมสลาย ทำให้ทุกส่วนของนิพพานทำบุญ บารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงอยู่ อย่างสุขเจริญสำเร็จชีวิตขึ้นไปตลอด ทุกส่วนของบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดำรงอยู่ได้ ทุกส่วนของนิพพานทำบุญบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกสร้าง ถูก เลี้ยงรักษา จากบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ควบคุมบังคับ ให้ทุกส่วน รับรู้ ไปถึงหน่วยที่เล็กที่สุด ทุกๆหน่วยของ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นพลังงานเป็นเครื่องจักร ที่จะต้องดำรงอยู่ เป็นฐาน เป็นกำลัง เป็นพลังงานเป็นเครื่องจักร ที่สร้างที่รักษาทั้งหมดของนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ดำรงอยู่ได้ ทุกส่วนของนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รับรู้การบังคับของ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้การบังคับไปถึงระดับตำแหน่งที่ละเอียดที่สุด จึงเป็นส่วนของนิพพานทำบุญ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหน้าที่ทำงานทำอาชีพของตนเองอย่างสมบูรณ์ เป็นส่วนที่อยู่ในระดับที่ละเอียดที่สุด ที่ควบคุมบังคับส่วนที่หยาบกว่า ไปถึงส่วนที่หยาบที่สุดได้อย่างสมบูรณ์ เป็นไปตามการเป็นยังอยู่ตั้งแต่เริ่มมีหน่วยปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำงานทำอาชีพ ทำหน้าที่ดึงดูดบ่อเกิดณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ละเอียดที่สุดของดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหน้าที่ทำงานทำอาชีพดึงดูดบ่อเกิดอย่างสมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆตลอดมา ทำหน้าที่ทำงานทำอาชีพอยู่ทุกอนุเวลา ปรับปรุงพัฒนา ยกระดับของชีวิตเป็นยังอยู่ เพิ่มขึ้นตลอดจึงสามารถดำรงอยู่ได้ ไปตลอดที่สุด แห่งธรรมของบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นความหมายของชีวิต เป็นอย่างอยู่ ท่ามกลาง ธรรมทั้งหมด ที่ ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพของตนอย่างสมบูรณ์ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล จึงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่ได้จาก ธรรมทั้งหลายที่ถูกเปลี่ยนโครงสร้าง สร้างขึ้นใหม่เป็นหน่วยใหม่ๆ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพื่อ พัฒนา ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้เจริญ ใหม่ขึ้นไปตลอด ไม่ซ้ำธรรม ประกอบธาตุขึ้นใหม่ไม่ซ้ำธาตุ ไม่ซ้ำโครงสร้างของธาตุ เช่น ร่างกาย ของมนุษย์ ถูกสร้างขึ้นใหม่ถูกเลี้ยงรักษา อยู่ตลอดทุกอนุเวลา เมื่อมี สิ่งที่เข้ามาทำลายร่างกายหรือเข้ามา ที่มีผล ทำให้ร่างกายดำรงอยู่ไม่ได้ ร่างกาย นี้ มี พระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา รับรู้การมา ของสิ่งที่ ทำลายร่างกาย ที่ทำให้ร่างกายอยู่ไม่ได้ ได้ รู้ จาก สิ่งที่เข้ามากระทบร่างกาย นำสิ่งที่เข้ามากระทบร่างกายนั้น มาพัฒนาปรับปรุง สร้างขึ้นใหม่เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เพื่อนำมาสร้างร่างกาย มาเลี้ยงรักษาร่างกายขึ้นมาใหม่ แบบที่ ได้ รับรู้จาก ตัวอย่างหลายๆอย่างเช่นจาก เชื้อ ไวรัสที่เข้ามา สู่ร่างกาย ในสภาวะร่างกายที่ยังไม่เคย เจอกับไวรัส พระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษาสร้างร่างกาย อยู่อย่างสุขเจริญสำเร็จชีวิตเป็นปกติ เมื่อมีไวรัสเข้ามา สู่ร่างกายเพื่อทำลายร่างกาย ไวรัสนั้นถูก ร่างกาย เปลี่ยน ให้เป็นโครงสร้างใหม่ของร่างกาย เพื่อสร้างร่างกาย ขึ้นมา ใหม่เลี้ยงรักษาให้ร่างกายดำรงอยู่ได้ ร่างกายที่ ไม่เคยเจอกับ ไวรัสและร่างกายที่เจอกับไวรัสแล้ว ไม่เหมือนกัน เป็นร่างกายที่ใหม่ ไม่ซ้ำ ร่างกายเดิม ดังนั้นในความหมาย ของไม่ซ้ำธรรมไม่ซ้ำธาตุ ก็หมายถึงตัวอย่างเช่นที่เราได้กล่าวมานี้ โดยการทำงานทั้งหมด มาจาก ทำงานในระดับที่ละเอียดสุด คือตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นตำแหน่งศูนย์กลางหยุดเป็นตัวสำเร็จ ตำแหน่งศูนย์กลางดึงดูดบ่อเกิดใหญ่ บังคับควบคุม ไปถึงตำแหน่งหยาบสุดที่อยู่ในจักรวาลมนุษย์ ไปจนถึงตำแหน่งหยาบสุด ไปจนถึงผิวของ นิพพาน ทำบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโล ที่อยู่ใกล้ นิพพานของกิเลสนิพพานของอัพยากตาธรรมามากที่สุด วงจร ในการควบคุมตั้งแต่ ละเอียดสุดไปถึงหยาบสุด รับรู้จากหยาบสุดมาถึงละเอียดสุด ควบคุมจากละเอียดสุดไปถึงหยาบสุด รับรู้จากหยาบสุดไปถึงละเอียดสุด เป็นวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จ ที่ท่อทานบุญที่เป็นพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ท่านค้นพบ ที่ท่อทานบุญที่เป็น พระเดชคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนบสิกาจารย์นกโย ที่ท่านค้นให้พวกเรา ได้รับรู้ ได้ถูกบังคับควบคุม จากBARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้รับรู้ ให้ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบาน รับรู้การทำงานทั้งหมดของBARAMI 30 ทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโร บังคับให้รวย บังคับให้เป็นเจ้าของสมบัติทั้งหมดทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ซึ่งเป็นสภาวะปกติ บังคับให้ ไม่ยึดมั่นถือมั่น ให้ปล่อยวางธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล บังคับให้ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางใน BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เท่านั้น ทั้งหมดเป็นสภาวะปกติของท่อทานบุญที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นชีวิตเป็นยังอยู่ที่สุขเจริญสำเร็จชีวิตขึ้นไปเรื่อยๆท่อทานบุญที่ผิดไปจากนี้ เป็นท่อทานบุญที่ผิดปกติ เป็นท่อทานบุญที่ ถูกธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเข้าแทรกซึมครอบงำทำลาย เสื่อมสภาวะ ของธรรมธาตุ ลงไปเรื่อยๆเป็นท่อทานบุญที่ต้อง นำโดยท่อทานบุญที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เพื่อให้กลับมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานยิ่งยิ่งขึ้นตลอดไป เพื่อให้ทุกส่วนของนิพพานธบุญ BARAMI สามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโลทั้งหมด ดำรงอยู่เป็นเจ้าของสมบัติทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมใหญ่ อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ยิ่งยิ่งขึ้นตลอดไป